วันนี้โบกี้ก็มาเล่นโดรนอีกครับ
สุดยอดจัง
คราวนี้มีคนมาเพิ่มด้วยหนึ่งคนนี่คือคนนี้คนแก่ วันนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำด้วยนะครับ
อุ้ยเร็วจัง มันเร็วจังอะ
โอ้โอ้โอ้
มัวแต่มอง
เร็วมาก
เอาไป ก็เร็วเราก็ปรับไปตามปกติสิ ไม่เห็นจะต้องไปกลัวเลย
เร็วเกิน
ไม่เขาแม่มาเขาก็เลย
เหมือนกูหมาย่างอะ พ่อเล่นดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันวันนี้มันเร็วแล้วแต่
แบบตื่นเต้นนิดนึง
เรามาเล่นโดรนรถไฟมาพอดีครับ โอ้สวยมากเลยภาพ เดี๋ยวนะถ่ายใกล้ๆให้คู่กับพระจันทร์ก่อน1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกโอเค โบกี้ก็บังคับโดรนแล้วครับ ตอนนี้เป็นไงลมค่อยน้อยลงเนาะ ขึ้นได้ไหมหรือว่า
ไม่
หมดแรง
ดูรูปไงดูรูปพ่อส่งมา
ย่านเลยลงเลยเนาะ
ไม่กลัวเลยเหรอ
อู้ไก่กาโยนก็โดนดิ แม่ไม่โง่เลย
<laughs>
เล่นกลัวหน่อยวะ บินโดนเกินไป ต้องไปเล่นแบบว่าหันมาทางนู้นแล้วลมมันจะไปทางนี้ได้
ไม่หนูก็บังคับโต้กลับมาสิ
โอ้โหหนูแรงไม่ถึงเหมือนพ่อ ดึงกิ่งไม้ออกให้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดพระจันทร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
ลูกกี้ใส่นาฬิกาสีดำนี่โอแล้วเนาะ ดูมันน่ารักดีอะ ผอมลงแล้วนี่
เดี๋ยวไม่ต้องเอาใกล้ต้นไม้นี่ไงเดี๋ยวมันก็โดนต้นไม้หรอกนี่
มันอยู่บ้านนอกเลยเนาะเฮียเนาะ เหมือนไม่ใช่ในเมือง
มาแล้วมาแล้ว เห็นได้เวลาต้านแล้วมันช้าเนาะ เวลาปล่อยไหลไปเร็ว โอ้เร็วมากเลย <laughs> เวลาปล่อยไหลไปเร็วมากเลย
อะไรตามแรงลมอ่ะ
โบกี้ต้านกลับไป
ระวังคันมันหักนะ
กระพริบแล้วครับ
ถ้าทางจะหมดแรงครับ
โอ้โหสลบไปเลยครับโดน